สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนนะคะในช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันนะจากสถานการณ์โควิดที่มันระบาดอยู่ช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้มาเจอหน้ากันนะคะในแบบลักษณะที่เป็นติวอย่างที่เราเคยจัดเนาะช่วงนี้ก็ต้องเจอกันแบบห่างๆอย่างห่วงๆกันอยู่นะคะทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะความรู้ก็ทิ้งไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันสอบหรือว่าอนาคตของเราก็จะเป็นสิ่งที่เราก็จะต้องมาเตรียมให้พร้อมที่สุดเนาะเพราะฉะนั้น ในการติวนะคะในการติวของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะคะก็จากเดิมที่จะเป็นสอนสดเนี่ยก็จะเป็นเปลี่ยนรูปแบบเป็นติวออนไลน์เนอะซึ่งน้องๆก็เรียนตามตอนนี้หลายๆคนก็ต้องชินแล้วล่ะเริ่มชินแล้วกับการเรียนออนไลน์เนาะนั้นเราก็จะมาพบกันในรูปแบบที่เป็นออนไลน์นะผ่านโปรแกรมของ Zoom นะคะ สำหรับคอร์ส Mini Camp นะคะติวติดแพทย์นะคะที่ TheAct จัดเนี่ยนะคะครูน้อยเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายนะให้มาติวสรุปในส่วนของ part ที่เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะให้กับน้องๆเนี่ยในวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาเนาะที่เราจะมาเจอกันเต็มๆนะคะในรูปแบบของการเติมเต็มนะคะในส่วนของตัวข้อสอบนะคะหลักของการทำข้อสอบนะทำข้อสอบสามัญนะยังไงแนวเปลี่ยนไปยังไงนะคะซึ่งในวันนั้นครูน้อยก็จะสรุปให้ฟังแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีตัวข้อสอบสมรรถนะมขมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นจะมีคณิตศาสตร์เนี่ยอยู่2ส่วนนะคะที่จะมาเติมเต็มให้กับน้องๆนะคะก็คือในส่วนของคณิตสามัญ1นะคะแล้วก็ตัวข้อสอบสมรรถนะมขนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าจากการที่นะคะอันนี้คือข้อสอบล่าสุดที่ครูน้อยไปดูวันนี้ก็ขอเล็กๆเป็นน้ำจิ้มก่อนละกันนะก็จะเอาตัวอย่างของข้อสอบเก่านะคะซึ่งของปีที่แล้วนั่นเองนะก็คืออย่างละข้อนะคะมาให้น้องๆได้เห็นนะจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวข้อสอบอ่ะมันไม่ได้ยากมากถ้าเรามีความพร้อมนะในการฝึกฝนในการทำข้อสอบนะคะอยู่เรื่อยๆเนี่ยครูน้อยเชื่อว่านะน้องๆสามารถที่จะทำได้แน่นอนนะอ่ะครูน้อยก็จะหยิบมาข้อหนึ่งอ่ะอันนี้นะ พวกนี้เดี๋ยวเราในน้องๆที่ลงในคอร์สเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวจะพาทำแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นบทไหนอะไรก็จะเห็นว่ามันออกทุกบทนะมันจะมีเซตมีตรรกศาสตร์นะคะมี exponential logarithm นะคะตัวนี้เห็นไหมมีฟังก์ชันมีอะไรเงี้ยมาครบแต่วันนี้จะเอาตัวอย่างมาหนึ่งข้อที่แบบว่าให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะอ่ะหยิบมาให้ดูหนึ่งข้อนะคะน้องๆลองดูตามนะคะอย่างเช่นข้อนี้ค่ะนะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้อสมการ exponential หรืออสมการเลขยกกำลังนั่นเองนะคะดูโจทย์นะก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยดูเหมือนน่ากลัวหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะคะน้องๆลองดูนี่ฮะเซต คำตอบของอสมการนะอสมการนี่คือเครื่องหมายอสมการน้อยกว่าหรือเท่ากับเนาะ แล้วก็จะให้ตัวนี้มาจะเห็นว่านะคะมันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังเนาะมี4ยกกำลัง x มี2ยกกำลัง x บวก2อยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวครูน้อยจะหยิบขึ้นมาเขียนให้น้องๆลองดูกันนะคะ จากตัวนี้ลอกโจทย์ก่อนละกันขอลอกโจทย์ตรงนี้นะ4ยกกำลัง x นะคะบวก69นะคะส่วนด้วย1บวก2ยกกำลัง x บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะคะ นะเพราะฉะนั้นการที่เรามีประสบการณ์เนี่ยในการทำข้อสอบเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ทำได้รวดเร็วมากไม่ยากเลยนะสมการจะมีกฎอยู่ว่าถ้าเราเอาตัวขึ้นไปคูณหรือหารเนี่ยถ้าตัวนั้นเนี่ยมีค่าเป็นบวกเราจะสามารถเอาขึ้นไปคูณได้เลยโดยที่เครื่องหมายอสมการตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะคะทีนี้1บวกนะคะ2ยกกำลัง x บวก2เนี่ยนะคะตัวนี้นะคะเป็น exponential เนอะนะคะตัวนี้มันก็คือ2กำลัง2คูณกับ2กำลัง x โดยกฎของเลขยกกำลัง2ยกกำลัง2เนี่ยคือ4 4คูณกับ2ยกกำลัง x นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว2ยกกำลัง x เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มอย่างเงี้ยนะคะเห็นป่ะนะค่าของเขาเนี่ยจะอยู่เหนือแกน x เห็นไหมน้องๆเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยมันจะมีค่าเป็นบวกตลอดก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ0ไงไม่ว่า x เป็นค่าอะไรก็แล้วแต่2ยกกำลัง x จะมีค่าเป็นบวกคูณ4อีกก็ต้องเป็นบวกแล้วแถมบวกอีก1นะคะเพราะฉะนั้นฟันธงเลยค่ะว่าค่าของ1บวกกับ2ยกกำลัง x บวก2เนี่ยมีค่าเป็นบวกนิรันดรเลยค่ะนะคะ ให้ไป3บวกเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรเราสามารถนะคะนำมันขึ้นมาคูณฝั่งนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเลยค่ะ เนาะกฎของอสมการเนี่ยนะกรณีที่ติดตัวแปรเนี่ยการเอาขึ้นมาคูณเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าเป็นบวกหรือลบถ้าเป็นลบเวลาเอาขึ้นมาคูณอสมการก็เปลี่ยนเครื่องหมายถ้าเป็นบวกนะคะก็คือไม่เปลี่ยนแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถนะคะเราสามารถที่จะเอาก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะคะขึ้นมาคูณได้เลยนะเพราะฉะนั้นหน้าตาของอสมการก็จะง่ายขึ้นแต่ก่อนอื่นนะคะขอเปลี่ยน4กำลัง x ให้เป็น2กำลัง 2x ก่อน จะสอบหมอนี่ต้องรู้เลยนะเปลี่ยนฐาน4ให้เป็นฐาน2 4ก็คือ2กำลัง2เนาะ บวก69น่าจะทันอยู่เนอะ ตัวนี้5ก็จะไปคูณกับก้อนนี้คือ1บวก2กำลัง x บวก2เมื่อกี้ครูน้อยบอกแล้วมันคือ2กำลัง2คูณกับ2กำลัง x นี่ทันไหมเห็นป่ะนะเขาอะชอบสร้างโจทย์ให้มันดูเหมือนดูยากข่มขู่สารพัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถจัดให้มันดูง่ายได้เนาะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จทำยังไงแน่นอนนะเราจะต้องเอาตัวเนี้ยนะคะกระจายเข้ามาคูณนะคะแจกแจงใช้สมบัติการแจกแจงใช่ไหม นะน้องค่อยๆดูนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น2กำลัง 2x บวก69ฝั่งนี้ครูเขียนเหมือนเดิมเนาะ5เข้าไปคูณในวงเล็บเนาะ5คูณ1ได้ละได้5 2ยกกำลัง2ตัวนี้มีค่าเป็น4นะจ๊ะ4คูณ2กำลัง x พอเอา5เข้าไปคูณ4มันก็กลายเป็น20สิใช่ป่ะจริงนะเป็น20นะคะ5 4ได้20 20คูณกับ2ยกกำลัง x แบบนี้นะคะ นะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ที่29เลยเนี่ยที่เรามาเจอกันเนี่ยนะรูปแบบก็จะประมาณเนี้ยนะก็จะพาน้องๆทำข้อสอบหลายๆข้อเลยนะคะที่เราจะมาเก็งกันนะประมาณนี้นะคะ นี่ตัวนี้เราก็จะย้ายข้างมาเป็น2กำลัง 2x นะคะลบนะคะ20คูณ2กำลัง x นะคะ5ย้ายมาลบ5ตัวเนี้ยย้ายมาลบ ปุ๊บมันจะต้องมาลบกับ69ย้ายมาลบ มันก็จะกลายเป็น64คิดทันไหม ด้านขวานะคะก็กลายเป็น0แล้ว พอย้ายมาหมดเลย ทีนี้แพทเทิร์นของเขาจะอยู่ในรูปของ3พจน์เรียงกันชี้กำลังตัวหน้าเป็น2เท่าของตัวกลาง ลักษณะคล้ายแพทเทิร์น a กำลัง2ลบ 20a แล้วก็บวก64เลยฮะที่รัก นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเราก็จะต้องมีวิธีการแก้ตัวนี้ก็คือการแยก2วงเล็บนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆก็แยกตัวนี้ออกมาเป็น2วงเล็บแบบนี้นะ a กำลัง2ก็แบ่งเป็น a กับ a ทีนี้มือใหม่หัดเรียนอาจจะมอง2กำลัง x เนี่ยเป็น a แต่ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ครูน้อยเนี่ยนะคะเราจะให้ a เนี่ยคือ2กำลัง x ไปเลยหัดมองแบบนี้เราต้องเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะในการลงทำข้อสอบนะเราจะต้องแข่งกับเวลาด้วยอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นจะมาแบบค่อยๆเนิบๆไม่ทันทำข้อสอบไม่ทันเราต้องเริ่มฝึกกันแล้วนะคะ2กำลัง 2x นะเหมือน a กำลัง2ที่แบ่งเป็น a กับ a 2กำลัง 2x ถูกแบ่งเป็น2กำลัง x กับ2กำลัง x ชี้กำลังลดลงมาครึ่งหนึ่งจาก 2x เหลืออย่างละ x พอจับคูณกัน2กำลัง x คูณ2กำลัง x ก็จะได้2กำลัง 2x เนาะต่อไป64ค่ะในการแยก64นั้นแยกได้เยอะแต่ว่าเราแยกเสร็จเราต้องบวกกันเราได้ลบ20เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะขอเป็นลบ16นะคะกับลบ4ลบ16กับลบ4คูณกันนะคะ16คูณ4ได้64เนาะลบคูณลบได้บวกและถ้าเอา2ตัวนี้มารวมกันก็จะเกิดลบ20ขึ้น เพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบคือต้องแยกให้ได้ตัวหลังแล้วก็มาทำกันเนี่ยแล้วต้องได้เกิดตัวกลางขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะจากการคิดตัวนี้เราก็จะใส่ลบ16กับลบ4ลงไป อย่างไม่ลังเล นี่แยกเสร็จแล้วนะคะถ้าเราลองคูณกระจายเข้าไปหน้าคูณหน้าได้หน้า หลังคูณหลังได้หลัง ยิ้มน้อยรวมยิ้มใหญ่ได้ตรงกลางนะตรงกลางเกิดจากคู่นี้ เอาละเรียบร้อยนะคะเมื่อเราแยกตัวประกอบเสร็จทำยังไงตัวนี้ก็จะสำคัญเนาะตัวนี้เหมือนกับตัวแปรนะตัวนี้ถ้าเป็น x เนี่ยเราก็จะเขียนลงเส้นจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นนะในเส้นจำนวนนี้เราก็จะเขียนเส้นจำนวนลงไปนะเส้นจำนวนนี้ก็จะแสดงค่าของ2ยกกำลัง x 2ยกกำลัง x ก็จะมีค่าอยู่ในช่วง4กับ16เห็นไหมเอา4กับ16มาตัวนี้นะปุ๊บแล้วก็นะคะ วงสีดำเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับนะยังจำได้อยู่นะการแยกตัวประกอบเนี่ยนะเวลาแก้อสมการก็แบ่งบวกลบบวกเราสนใจน้อยกว่า0นะน้อยกว่า0น้อยกว่า0ก็คือบริเวณที่เอาจะต้องเป็นช่วงที่เป็นเครื่องหมายลบ นะตัวนี้ตัวแปรของเราคือ2ยกกำลัง x นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่านะคะ2ยกกำลัง x ของเราเนี่ยจะมีค่าอยู่ในช่วงมากกว่าหรือเท่ากับ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ16อ่ะสมการนี้ถึงจะจริง ถ้า2กำลัง x อยู่ในช่วงนี้นะคะนะเช่น2ยกกำลัง x เป็น4เป็น5เป็น6เป็น10อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ตัวเนี้ยนะคะเป็นลบ นะคะตัวเนี้ยนะคะเป็นลบตัวเนี้ยเป็นบวก นะคะดูนะถ้าค่า2กำลัง x เนี่ยมีค่าอยู่ในช่องนี้เช่นยกตัวอย่างเช่น10ถ้าตัวนี้มี10ตัวนี้จะเป็นลบ ตัวนี้จะเป็นบวกลบคูณบวกก็จะได้ลบอ่ะสมการก็จะเป็นจริง ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นค่าของ2กำลัง x เนี่ยที่ทำให้ผลคูณนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ยก็จะต้องอยู่ภายในช่วงปิด4ถึง16แล้วเราทำไงต่อนะแน่นอนที่สุดเราก็ต้องจัดฐานให้เท่ากันเนอะการแก้อสมการ exponential เนอะ4เราก็ทำให้เป็นฐาน2ซะก็เป็น2กำลัง2นี้ อันนี้ก็2กำลัง x เงี้ย16คือ2กำลังอะไรคะเด็กๆ2กำลัง4นะคะการแก้อสมการ exponential ถ้าเราตัดฐานให้เท่ากันได้เราก็ตัดฐานทิ้งได้เลยนะก็จะมีข้อหนึ่งบอกว่าถ้าฐานที่เราตัดนั้นมันเป็นอยู่ในช่วงฟังก์ชันลดคือมากกว่า0แต่น้อยกว่า1เป็นพวกเศษส่วนแท้เนี่ยเวลาที่เราตัดทิ้งเนี่ยอสมการต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม แต่ถ้าฐานมากกว่า1เป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยสามารถตัดฐานทิ้งได้เลยโดยที่อสมการเครื่องหมายเหมือนเดิม ในที่นี้นะคะน้องๆก็จะเห็นว่า2เนี่ยมากกว่า1แน่นอนเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นแปลว่าอะไรนะคะแปลว่าเราสามารถตัดได้เลยปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ แล้วเราเหลืออะไรคะเราก็จะเหลือคำตอบเลยค่ะว่า x ตัวที่เป็นส่วนของชี้กำลังนั้นจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ2แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4นั่นคือค่า x ของเรานะคะคำตอบค่า x ของเราตัวนี้นะคะจะต้องอยู่ในช่วงอะไรอ่ะเส้นจำนวนมาค่า x ของเราจะต้องอยู่ในช่วงปิด2ถึง4นะคะเป็นรูสีดำนะรูสีดำนี่แปลว่าต้องมี2อยู่ในนั้นด้วย นะคำตอบของเราได้ออกมาแล้ว x ที่เป็นคำตอบนั้นเป็นสมาชิกของช่วงปิด2ถึง4นะเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่าคำตอบคืออะไรนะคะก็คือช่วงปิด2ถึง4เป็นคำตอบนะแต่ทีนี้กลับมาดูคำถามค่ะเด็กๆนะทีนี้คำถามก็จะถามว่าอะไรนะคำถามถามว่า เป็นสับเซตของเซตในข้อใดอ่ะไฮไลท์นะคะเป็นสับเซตก็คือเป็นเซตย่อยของเซตใดดังนั้นในตัวเลือกเราจะต้องเลือกเซตที่นะคะเราจะต้องเลือกเซตที่ทำไมคะ มันสามารถที่จะทำไมคะครอบคลุมนะคะ2ถึง4ได้แปลว่านะคะเซตนั้นจะต้องใหญ่กว่า2 4คือต้องมี2ถึง4อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเราเลือกข้อไหนเราก็ต้องเลือกข้อ4เราเลือกไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นวงเล็บเปิดระวังด้วยนะคะวงเล็บเปิดช่วงนี้จะไม่มีเลข2อยู่นะคะขาดไปตัวหนึ่งก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่เราตอบได้แล้วจะได้คะแนนคือข้อ5คือช่วง1ถึง5เพราะว่าในช่วง1ถึง5นั้นนะคะจะเขียนให้ดู1อยู่ตรงนี้แล้วก็5อยู่ตรงนี้ช่วงเปิด1ถึง5นั้นนะคะจะทำไมลูกใหญ่กว่า2ถึง4แล้วก็แสดงว่าทุกคำตอบของอสมการนี้เป็นสับเซตของเซต1 5นั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือตัวอย่างของข้อสอบปีที่แล้วที่ออกมาซึ่งก็จะถือว่ายากนะไม่ยากเท่าไหร่เนาะนะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือรายละเอียดอันนี้หยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าถ้าเราพอมีความรู้เรามีทักษะในเรื่องของการทำแล้วเรามีทริคอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถทำข้อสอบได้เราโกยคะแนนให้เราได้นะเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์อาจจะเป็นวิชาที่ยากสำหรับน้องๆหลายๆคนในสายหมออาจจะแบบว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็ต้องฝ่าด่าน 30% ให้ได้เนาะแล้วเราก็ถ้าได้เยอะๆมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเสริมให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการเลือกนะคะเลือกคณะที่เราสนใจนะเลือกมหาลัยที่เราอยากเข้าได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะอันนี้ขอมาดูอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสมรรถนะต้องบอกว่าตัวข้อสอบสมรรถนะมข.เนี่ยปีที่แล้วจะอยากจะให้ดูว่าข้อสอบง่ายมากนะคะสมรรถนะเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเลยเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการคำนวณนะคะพื้นฐาน การบวกลบคูณหารจำนวนเต็มเศษส่วน <laughs> เศษส่วนที่ออกเยอะมากอันนี้จะเห็นว่าหลายๆเห็นว่านี่คือข้อสอบสมรรถนะก็คือเช็คความรู้เบื้องต้นในทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นข้อสอบสมรรถนะเนี่ยครูเชื่อมั่นเหลือเกินว่าถ้าน้องลองทำข้อสอบสักปี2ปีนะคะดึงความรู้เดิมๆมาเนี่ยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะไม่พลาดทำได้เนี่ย 4-5 ข้อแรกนี่เป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารเศษส่วนมันอาจจะมีขั้นตอนของการคิดนิดนึงนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราไปเจอข้อ4อย่างเงี้ยอย่างข้อ4อย่างเงี้ยมันเป็นโจทย์ที่แบบไม่มีวงเล็บมาให้เด็กๆก็ต้องรู้ว่าในการคิดเลขนั้นเนี่ยเราจะต้องคิดพานที่เป็นคูณหารก่อนอันดับแรกไม่ใช่ทำจากซ้ายไปขวามาทุกอันอย่างเงี้ยนะคะแล้วในช้อยหลอกมันก็ต้องมีดักไว้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตรงนี้เราก็จะสามารถโกยคะแนนได้แล้วมีเวลาเหลือๆเลยสำหรับการทำข้อสอบสมรรถนะเนาะอันเนี้ยนะคะก็คือปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มจำนวนข้อขึ้นมาจากเดิม30เป็น40นะคะ เฉลี่ยเวลาประมาณ2นาทีกว่าๆข้อละนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราม.ปลายเราทำได้แน่นอนแล้วก็ ความง่ายก็ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นโจทย์เบสิกพื้นฐานอ่ะลองยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ น้องๆก็ต้องรู้ว่านะคะ1/3บวกเราไว้ต้องคิดในวงเล็บก่อนในวงเล็บเศษส่วนหารกันหลายๆคนก็อย่าลืมเนอะหารเปลี่ยนเป็นอะไรลูกหารเปลี่ยนเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน1/9เป็น9/1เนาะได้อย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วการทำในวงเล็บก็ตัดเห็นไหมนี่คือตัวอย่างง่ายๆเลย9 2 18นะตัดตัวนี้ปุ๊บนะคะได้อะไรมันก็จะกลายเป็นเศษ1/3บวกกับเศษ7/2นะ ก็มาสู่ขั้นตอนของการบวกเศษส่วนคู่หนึ่งธรรมดาซึ่งนะคะการบวกเศษส่วนทำยังไงอ่ะก็ทำไมคะทำส่วนให้เท่ากันคอรนอของ3กับ2 3กับ2คอรนอคืออะไร6ใช่ป่ะ6เงี้ย ตัวนี้3คูณอะไรได้6คูณ2เอา2ไปคูณ1เงี้ยนะ2คูณอะไรได้6 3 3ไปคูณ7 21คำตอบมาแล้ว2บวก21 2บวก21ได้23/6มาแล้วปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะอันนี้คือตัวอย่างเอาวันนี้เราเจอกันประมาณนี้แล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเล็กๆนะคะก่อนที่เราจะมาเจอกันนะคะหวังว่าน้องๆทุกคนจะต้องนะคะเตรียมตัวนะคะแน่นอนเรียนออนไลน์นะช่วงใกล้สอบแล้วสิงหาจริงแล้วหลายๆคนต้นเดือนสิงหาก็ต้องเก็บคะแนนเนาะคะแนนก็ต้องเก็บนะเพราะคะแนนเนี่ยมันคือครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะได้มากได้น้อยเรากลับไปแก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำของเราให้ดีที่สุดนะคะเราจะได้ไม่เสียดายนะในวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยนะเราจะย้อนกลับไปแล้วก็จะไม่เสียดายในสิ่งที่เราทำนะคะก็ช่วงนี้เป็นกำลังใจค่ะนะสำหรับในช่วงโควิดระบาดนี่ครูก็ต้องดูแลตัวเองน้องๆก็ต้องดูแลตัวเองนะและโดยเฉพาะม.6 อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ครูเชื่อว่าทุกคนฝ่ามันไปได้นะคะขยันอดทนมุ่งมั่นนะคะเอาละค่ะนะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์ส mini camp นะคะคณิตศาสตร์ครูน้อยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย ดูแลตัวเองนะคะ เจอกันค่ะ
TheAct สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น